สวัสดีครับ ก็กลับพบกับหมอดูอีกครั้งนะครับ By อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง นะครับ เวลาอัดคลิปตอนอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ คงต้องกล่าวคำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮั่วไช้นะครับต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับที่มาถึงแล้วนะครับในปีนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับร่ำรวยเฮงๆนะครับ ประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนนะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับ อ่ะทีนี้สำหรับทิศทางทองคำนะครับในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยทำจุดสูงสุดได้ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับ หรือทองคำแท่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ก็ไม่มีต้องเอ่อต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันก็ขึ้นตามเทคนิคอลแล้วก็ต้อนรับตรุษจีนอยู่แล้วนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับ ผมก็ได้เขียนบทความทิ้งเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าทองคำเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีทางผ่านด่านราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกนะครับ ก็เป็นตามคาดการณ์เอาไว้ครับ ทองคำเนี่ยเมื่อมาถึงราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญเนี่ยนะครับ ก็ปรับตัวลงมานะครับ ปัจจุบันครับก็ป้วนเปี้ยนอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดสามสี่ บาทต่อดอลลาร์นะครับ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่ารายการหมอดูทองคำเนี่ยนะครับ ก็จะออกมาสรุปให้กับนักลงทุนเนี่ยนะครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับว่าแนวโน้มในแต่ละอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ทีนี้ในวันต่อๆไปเนี่ยนะครับ เราก็มีการอัปเดตกันให้ตลอดในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ฉะนั้นแล้วท่านที่สอบถามมาว่าอยากให้ทางหมอดูทองคำเนี่ยนะครับ อัปเดตให้ทุกวันนะครับ ต้องบอกแบบนี้นิดนึงว่าในการที่จะเขียนบทความหรือว่าอัดรายการขึ้นมาในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ ฉะนั้นแล้วในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับ เรามีการทำบทความให้กันทุกเช้า บางทีก็มีบ่าย บางทีก็มีเย็นนะครับ หรือว่ามีการส่งสัญญาณกันตลอดในกลุ่มนะครับ ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เขาทราบดีอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่า ท่านควรเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับดีกว่านะครับ เพื่อถ้าต้องการการอัปเดตตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็มันน่าจะง่ายกว่าในการที่จะมาอัปเดตใน YouTube นะครับ อันนี้ต้องเอ่อเรียนแจ้งให้ทราบแบบนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้จะเอายังไงต่อนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้ไหม จะ rebound ได้ไกลเท่าไหร่ จะลงต่อขนาดไหน เทรนทองคำเปลี่ยนหรือยังนะครับ มากมายหลายคำถามที่ถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ ก่อนจะไปดูบทบทความนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์เช่นเคยนะครับว่า สำหรับลูกค้านะครับที่เทรดด้วยมืออยู่นะครับหรือว่าเทรดอยู่กับโบรกผมเนี่ยที่ดูแลอยู่สองโบรกนะครับก็คือมีทั้งโบรกหนึ่งแล้วก็โบรกสองเนี่ยนะครับก็ปัจจุบันนะครับก็ยังมีการนับจำนวนหลอตสะสมทองกันต่อไปอย่างเรื่อยๆนะครับโดยเราจะไปสรุปนะครับจำนวนหลอตนะครับสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วเราก็จะแจกทองคำในเดือนต้นเดือนมีนาคมนะครับ โปรโมชั่นครับ เทรดทองครบทุกๆห้าสิบหลอดครับก็แจกทองคำให้หนึ่งสลึงทันทีนะครับไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมนะครับเทรดครบห้าสิบหลอดก็แจกเลยครับหนึ่งสลึงนะครับสะสมไปเรื่อยๆครับร้อยหลอดก็สองสลึงนะครับเท่าไหร่ก็ตามนั่นแหละครับท่านเอ่อเท่าที่ท่านเทรดได้นะครับอันนี้ก็คือข้อแรกนะครับข้อที่สองครับสำหรับลูกค้าที่เปิดพอร์ตใหม่หรือว่าลูกค้าเก่านะครับทางโบรกเองก็ยังมีโปรโมชั่นแจกโบนัสให้เช่นเคยนะครับ ทุกๆ หนึ่งพัน เหรียญนะครับมีการแจกโบนัสให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็แปลว่าวางเงิน หนึ่งพัน เหรียญครับท่านได้โบนัสห้าร้อยเหรียญกับสองร้อยเหรียญนะครับก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับท่านที่อยากจะทดลองซื้อขายทองคำในรูปแบบของ Goldspot นะครับหรือว่าใครเล่นอยู่โบรกอื่นอยากย้ายค่ายมาอยู่โบรกนี้แล้วอาจารย์เติ้งก็ดูแลให้นะครับก็ย้ายมาได้เลยนะครับ อันที่สามครับ ผมดีลให้ไว้แล้วนะครับอันนี้เคยแจ้งไว้แล้วว่าทางโบรกที่ผมดีลให้เนี่ยนะครับเราจะมีการฟรีดอกเบี้ยให้หรือว่าฟรี swap ให้เจ็ดวันนะครับก็หมายความว่าถ้าเกิดท่านมีออเดอร์นะครับเปิดซื้อเอาไว้นะครับตามปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมี swap ที่ติดลบเนาะแต่ถ้าเกิดท่านสามารถปิดออเดอร์ได้ภายในเจ็ดวันครับทางโบรกเขาก็คือจะคืนดอกเบี้ยหรือคืน swap ให้นะครับก็คือไม่มีการคิดดอกเบี้ยให้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นดีๆนะครับที่สำหรับให้กับนักลงทุนนะครับสุดท้ายครับสำหรับ robot หวานเย็นนะครับแล้วก็ robot hardcore นะครับปัจจุบันก็ทำการซื้อขายตามปกตินะครับมีกำไรนะครับมีมีขาดทุนรออยู่ตอนนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับนักลงทุนนั่งมองเฉยๆครับตอนนี้ท่านคงเห็นแล้วว่า robot ก็กำลังแก้พอร์ตอยู่นะครับตอนนี้ก็จะมีทั้งกำไรแล้วก็ขาดทุนผสมกันอยู่ในพอร์ตนะครับเดี๋ยวรอสักพักครับท่านจะได้เห็นว่า robot hardcore และหวานเย็นแก้ไขพอร์ตยังไงนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับในอาทิตย์นี้ท่านคงได้เห็นแล้วนะครับ อ่ะก็จบ การโฆษณากันไปนะครับทีนี้ มาดูแผนการ sell ทองคำนะครับในรูปแบบของ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนกันนะครับ สรุปภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับสัญญาณขาย sell ระยะสั้นทำงานอยู่นะครับแต่ว่าเทรนทองคำขาขึ้นระยะกลางบวกยาวเนี่ยก็ยังทำงานอยู่เหมือนกันนะครับถ้าออกมาในรูปแบบนี้ครับทองคำครับมีโอกาสที่จะออกมาเป็น sideway ทั้งอาทิตย์นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อาทิตย์นี้ อาจจะไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดเอาไว้ก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่ sideway ทั้งอาทิตย์เพราะ จุดไคลแม็กซ์ของอาทิตย์นี้ครับ มันจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ ถ้าเกิดทองคำครับ สามารถปรับตัวลงหลุดลงไปได้ หรือปิดตลาดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญได้นะครับ เทรนทองคำขาลงระยะกลางครับ จะเริ่มกลับเข้ามาทำงานนะครับ นั่นแปลว่าชาวเหวครับ ท่านมีโอกาสที่จะหายใจโล่งขึ้นนะครับ เพราะทองคำเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้นะครับ เอ่อ ถ้าเกิดมันหลุด หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญลงไปได้เนี่ยนะครับ ก็คาดว่าท่านคงจะได้เห็น หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆ แต่ถ้ามันยังหลุดลงไปไม่ได้ และ rebound ทะลุกลับขึ้นไปสูงกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ อันนี้ชาวเหวครับ game over นะครับ เพราะคิดว่าด่านราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญคงแตกนะครับ นั่นแปลว่าอาจารย์เติ้งฟันธงเลยครับว่า ถ้าเกิดมันทะลุราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญได้ในรอบนี้ หรือปิดตลาดสูงกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญในรอบนี้ครับ ท่านจะได้เห็นราคาทองคำครับ ขึ้นไปต่อที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก จนถึงราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับ ฉะนั้นแล้วครับภาพรวมนะครับ กรอบทองคำในอาทิตย์นี้ครับ จะอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ ทะลุออกไปด้านไหนครับ ก็วิ่งไปตามเทรนด้านนั้นทันทีนะครับ อ่ะ มาเจาะลึกกันทีละข้างกันบ้างนะครับสำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่อยู่นะครับ หรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับ ให้เล่นตามแผนนี้นะ อันดับแรกครับ ให้รอเปิดซื้อ buy ครับ หรือว่าตั้ง buy stop รอครับไว้ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เหรียญนะครับ ถ้าเกิดสามารถทะลุจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับ จะเกิดสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับ ถึงจุดนี้ก็ปิดกำไรออกมาก่อนนะครับ และดูว่ามันสามารถผ่านราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญได้หรือไม่นะครับ ถ้าไปได้นะครับ ทองคำมีโอกาสไปจบในกรอบราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ อันที่สองครับ ให้นักลงทุนครับ รอเปิดซื้อ buy นะครับ หรือว่าตั้ง buy limit รอนะที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด เหรียญครับ เป็นไม้แรก หนึ่งพันสามร้อยสี่ เป็นไม้ที่สอง และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นไม้ที่สามนะครับ ถ้าเกิดได้ครบสามไม้นี้แล้วครับ ทองคำยังลงต่อนะครับ ให้หยุดการไล่ซื้อ buy ทันทีนะครับ จำไว้ให้แม่นครับ ชาวดอยนะครับจำไว้แม่นเลยนะครับว่าถ้าทองคำครับหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญได้เมื่อไหร่นะครับหรือปิดตลาดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญได้อีกครั้งนะครับเทรนทองคำขาลงระยะกลางจะเริ่มทำงานนะครับฉะนั้นแล้วท่านควรจะมี sell ติดมือเอาไว้บ้างนะครับเพราะว่าท่านอาจจะไปเจอราคาทองคำครับถูกๆครับที่บริเวณบริเวณราคาครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับฉะนั้นแล้วครับท่านต้องระวังด้วยนะครับ ทีนี้สำหรับท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับก็มีแผนดังนี้นะครับอันที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่รอเปิดขาย sell อยู่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับให้จับตามองราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญเพียงจุดเดียวครับ ถ้าหลุดลงมาได้ครับ ทองคำครับจะเริ่มเป็น sideway down นะครับเป้าหมายกำไรแรกครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด เหรียญนะครับและ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า จนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญครับเป็นกรอบกำไรที่สอง อันที่สองครับ ใครที่รอเปิดขาย sell นะครับในที่สูงๆนะครับแนะนำว่าตอนนี้ให้รอก่อนนะครับให้รอกรอบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญในกรอบแรก และ หนึ่งสองสามสี่ จนถึง หนึ่งสองสามหก นะครับเป็นจุดเปิดขาย sell รอบที่สองนะครับอันเนี้ยจะเป็นจุดปลอดภัยขึ้นนิดนึงนะครับชาวเหวครับต้องจำให้แม่นนะครับว่าชะตากรรมของท่านครับฝากไว้ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญเท่านั้น ถ้าหลุดลงไปได้ท่านรอดตายแต่ถ้าเกิดยังหลุดลงไปไม่ได้ทองคำจะดีดตัวกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งและขึ้นไปแบบ sideway up แบบเรื่อยๆนะครับไม่มี limit นะครับสูงได้เรื่อยๆเลยฉะนั้นแล้ว เป้าหมายมองไกลครับ มองได้ถึงราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง เหรียญฉะนั้นแล้วท่านต้องวางแผนในพอร์ตให้ดีนะครับสำหรับชาวเหวนะครับหลุด หนึ่งพันสามร้อยสิบ ได้ท่านรอดไม่หลุดท่านตายครับมีแค่นี้เองนะครับสรุปคำแนะนำวันนี้ครับ อาทิตย์นี้ครับอาจารย์เติ้งครับไม่ขอเลือกยืนข้างฝั่งไหนเลยนะครับไม่ยืนเลยแต่ผมให้เอาราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญเป็นเกณฑ์ ใครอยากซื้อ buy ดูว่ามันเข้าใกล้ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ไหม นะครับท่านอาจจะซื้อราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เหรียญก็ได้เสี่ยงเปิดซื้อ buy ขึ้นไป นะครับ ให้รอมันเด้ง rebound แล้วก็ปิดกำไรสั้นๆ ถ้ามาหลุด หนึ่งพันสามร้อยสิบ cut loss ทิ้ง กลับหน้าเล่นเป็นเปิดขาย sell แทน นะครับ หลุดลงมาก็ปิดกำไรนะครับ เดี๋ยวท่านคอยดูครับ อาทิตย์นี้นะครับ ทั้งอาทิตย์เนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันวิ่งป้วนเปี้ยนไปมาที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญนะครับ หลอกนักลงทุนครับ เดี๋ยวให้ซื้อ เดี๋ยวให้ขาย เดี๋ยวให้ cut loss นะครับ ปั่นหัวท่านเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะกระชากแรงๆไปด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ให้นักลงทุน ตั้งตัวทันนะครับ ก็ระวังตัวด้วยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญครับ ในอาทิตย์นี้เป็นจุดไคลแม็กซ์ที่สำคัญสำหรับชี้วัดว่าทองคำครับ จะไปทางใด แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ใครสนใจอยากจะเทรด robot ใครสนใจอยากจะได้รับสัญญาณต่างๆ ติดต่อผมโดยตรงครับที่ ไอ ดี ไลน์ ครับ เติ้งครับ T Thailand E R N แล้วก็ G Good นะครับ เบอร์ตรงครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ มีเท่านี้ครับ Facebook อาจารย์เติ้งไม่มีนะครับ ถ้าใครเจอ Facebook อาจารย์เติ้ง อันนั้นของปลอมทั้งนั้นนะครับ ผมไม่เล่นนะครับ มีแค่ YouTube ไลน์ แล้วก็เบอร์ตรงเท่านั้นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ